เรื่องวุ่นๆของกวางป่า ดู วันนี้เยอะมาก วันนี้เยอะเลย นู่นนะเดินอยู่แถวโน้นก็มี นู่น กินอยู่โน่นก็มี นู่น เขามากินในกระป๋องกับเนี่ยกระป๋องที่เราใส่ไว้เนี่ย ยังไม่ได้เอาไปเทไงเอาไปเทอัน กระแป้งหนึ่งแล้วก็เหลือกระแป้งหนึ่งอยู่นี่ วันนี้มาเยอะเลยเมื่อวานไม่ไม่วันก่อน เมื่อวานไม่ค่อยเห็น วันนี้มาเยอะ แล้วแต่วัน บางวันก็เยอะบางวันก็ไม่เยอะ ดูเขากิน จะผัดกันไปมา กินเพลินเลย เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยกลัวแล้ว แต่ก่อนนี่เห็นเห็นออกไปข้างนอกไม่ได้นะเขาจะแบบวิ่ง เดี๋ยวนี้จะยืนมอง ยืนมองก่อนว่าเราจะทำอะไร เมื่อกี้มากินในกระแป๋งนี่สองตัว หันหลังไปดู ในกระแป๋งนี้มันอยู่ใกล้ไง อยู่ใกล้บ้าน ยืนมองกันนะ แสดงว่ากลับมาอีกนะเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่ได้มองเนาะ หันหลังให้ดูโทรทัศน์ ไม่ได้มองเขา แสดงว่ากลับมาอีก หลายตัว ตัวโตนั่นน่ะ ไล่กัน ไล่กัน ไล่กันไปมา ไอ้ตัวที่ก้มกินอยู่ในสี สีสีขนเขาน่ะดำนะ ยืนกินข้างบนน่ะนะยืนกินบนต้นน่ะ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  โอ้โหยืนซะสูงเชียว นะตีนเขี่ยกันละ เอาขาเขี่ยไล่ไป ขาเขี่ยเนาะอ่ะห่วง นางก็ไปนะไม่แน่นะจะอาจจะมากระป๋องนี่ กระแป๋งตัวนี้ถ้าเขาเห็น ไม่มอง มันเริ่มจะหมดแล้วไงตรงโน้นนะเริ่มห่วงกันแล้ว โอ้ยมาอย่ามาจริงๆเนี่ยมาหากระแป๋งเนี่ย นะ อืม ฝั่งโน้นก็ไล่กันนะ นั่น มาตรงนี้แหละ โดนไล่มาตรงนี้แหละ อืม เขี่ยกันไปมาเลยดิ ดูนาง เพิ่งจะเห็นเรานั่นเนี่ย เพิ่งจะมองเห็น ไม่สนกินต่อ กินต่อ พวกนู้นมันหมดแล้วไงตรงนู้นยังไม่หมดนะยังเหลือเยอะอยู่นั่น มองเห็นอยู่แต่ห่วงไง ห่วงกินไอ้ตัวเล็กนี่ไม่ ไม่ได้กินนะเนี่ย เนี่ยตัวเล็กจะเข้ามากินเนี่ยโดน โดนไล่ดูเขี่ย ดูเขี่ย ตัวเล็กเลยไม่ได้กินด้วย ดูดูดูเขี่ย ไล่เขาทำไม กินด้วยกันไล่ทำไม ดู กินด้วยกัน ตัวเล็กนี่กลับไป กลับไปอีก มันจะกลับไปตรงโน้นนี่ตัวเล็กนี่ ตัวนี้ไม่กลัว ยังมอง ไม่มอง เห็นแฟนมายืนข้างหลัง ถ้าเรานะเขาไม่กลัว ดู ดูกิน เลือกกินด้วยนะ เลือกกินด้วย นั่นนะนู้นตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้น เยอะแยะมากมาย ดูดู ก็เลาะอยู่แถวนี้แหละนะ สองตัวนั้นตามกันมาอีกแล้ว อ๋อนั่น นั่นอีก นั่นแม่ลูกนี่ นั่น นั่นออกมา เป็นวุ่นวุ่นอีกแล้ว นั่น วุ่นวุ่นเลย ไล่กันเพราะว่าเริ่มจะหมดแล้วเลยวุ่นอีก วุ่นต่อ ไอตัวนี้มาหาตัวนี้อีกแล้ว ไม่กล้าเข้ามานะเนี่ย ไม่กล้าเข้ามา ด้อมด้อมมองมอง ดูกิน ตรงนู้นก็กินตรงนู้น เดี๋ยวต้องเอาเข้าไว้ใน เนี่ยห่วงนะเนี่ยห่วงนะเนี่ย ห่วงนะเนี่ย เขี่ยมีการเขี่ย ห่วง เยอะมากกวาง เยอะจริง ดู ดูนางมอง